และนี่คืออัปเดตลับที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในแมป เก้าสิบเก้าคืนในป่า จะเป็นไงไปดู ก็ขอบอกเลยว่าอัปเดตนี้หลายคนยังไม่รู้นะ แต่ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ซึ่งอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ เอ็น พี ซี ใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเราไปคุยกับมันมันก็จะ วาร์ปเราไปไปที่ไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะ แต่ก่อนอื่น คุณต้องรอให้มันถึงเที่ยงคืนนะ แล้วทีนี้ก็มาตามผมเลยนะ เพราะว่าถ้าสมมติ เราเล่นเวลาอื่นเนี่ยเราจะไม่เห็นนะเราต้องมาเฉพาะตอนเที่ยงคืน มันเป็นอัปเดตแบบ อัปเดตพิเศษนะ อัปเดตลับ อย่าลืมนะว่าต้องเป็นตอนเที่ยงคืนเท่านั้นถึงจะเห็น เอ็น พี ซี ลับตัวนี้นะ ก็ให้ทุกคนมาแถวนี้เลยนะ มาตรงนี้เลย ตามผมมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นไหมนะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วครับ เป็นไงโคตรโหด เอ็น พี ซี ตัวมาคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ งดดราม่านะครับ